มาจ้าทุกคนวันนี้ข้าวจานโตพบเจอกับ นี่เส้นเล็กไก่ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่นะทุกคน มาเส้นเล็กเหนียวหนึบ พร้อมกิน รสชาติแซ่บๆทุกคน ปรุงเผ็ดเช่นเดิม เผ็ดอะทุกคนอยากบอก ดูสิ ใส่ถั่วป่นด้วยนะอร่อยมากอะ อยากบอก รสเด็ด เส้นเยอะๆ อร่อยอ่ะ กินคำโตๆรสชาติจัดจ้านมาก เขามีเป็นข้อไก่นะทุกคน อร่อยมากเลยข้อไก่ แซ่บ ไม่ค่อยซดน้ำนะกินแต่เนื้อ มากินไก่คำสุดท้ายทุกคน เดี๋ยวเซฮายต้องขอตัวไปกินก่อนมา ป้อนไก่คำสุดท้ายทุกคน มา ชิม อร่อยเดี๋ยวเซฮายขอตัวไปกินก่อนเด้อทุกคนขอให้ทุกคนทานข้าวเที่ยงให้อร่อยนะแล้วพบเจอกับเซฮายใหม่ได้วันพรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้เซฮายขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย